สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในช่วงแอบมาของเรานะครับมาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วนะครับเอ่อเพิ่งได้มาหนึ่งชุดนะครับหนึ่งถุงเลยเนี่ยมัดมาแบบนี้เลยนะครับเพิ่งได้มาก็จัดให้เลยนะครับของเราไม่มีเก็บ ได้มาถึงเล่นได้มาถึงเล่นเล่นอย่างเดียวนะครับนะเล่นทั้งวันนะครับอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับสโลแกนเรามาสโลแกนใหม่อีกแล้วนะครับอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับมาเถอะพี่นะครับนะทั้งวันนะครับเลือกพระกันแบบมันๆกันไปเลยนะครับนะยิ่งกว่าตลาดพระอีกนะ นะครับมันแน่นอนอยู่กับเรานะครับมาลองรับชมดูสิพี่นะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับนะเพื่อนนำมาให้นะพี่นะหนึ่งชุดมีอะไรบ้าง พร้อมมันเลยนะครับสนุกแน่นะครับคือเราเล่นเร็วนะพี่นะนะเพราะมีแบบอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับดูเนื้อชิ้นเนื้อดินเนื้อผงนะครับหลากหลายดิมารายการแรกสำหรับรายการแรกในชุดนี้นะครับจัดประเดิมไปด้วยรายการเอ่อองค์ไหนดีอ่ะอันนี้ได้ไหมขุนแผนเนี่ยผมดูเป็นบ้านกลางนะแต่เขาคืออย่างว่าเนี่ยพี่พระบ้านๆมันจะก่อนหน่อยเห็นไหมดูรอยใช้มาเนี่ย เนี่ยรอยแกบหลุดเนี่ยนี่พี่ดูด้านหลังเนี่ยจริงๆนะนี่ดูเนี่ย เป็นผมดูเป็นบ้านกลางดูรอยรอยหลุดเนี่ย เห็นไหมรอยแกบหลุดร่อนนะครับเขาเรียกว่ารอยแกบหลุดร่อนแม่งตัวถอดทำไม่ได้นะครับเออทำไม่ได้พี่นะครับด้วยสภาพเนื้อที่แห้งนะครับและแกบที่หลุดร่อนนะพี่ นะครับผมดูเป็นบ้านกลางนะ คือเนื้อดินแบบบ้านกลางแบบบ้านกลางแบบดูง่ายเลยอะ เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมไหม เนี่ยเอาสามร้อยนะครับบ้านกลางนะครับผมใส่ซองไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมใส่ซองไว้เหมือนเดิมพี่เอาไปเอาไปสามร้อยบาท นะครับสามร้อยอ่าแล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปเนาะก็จะเป็นหล่อโบราณดีกว่านะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรเนี่ย นี่เห็นไกลๆเลยวัดสวนขันนะครับน่าจะเป็นพ่อคล้ายพี่ นะครับรูปหล่อโบราณพ่อท่านคล้ายนะครับเห็นชัดๆเลยเนี่ยเนี่ย วัดสวนขันนะครับนี่เห็นชัดๆเลยเนี่ย วัดสวนขันเนี่ยพี่โอ้โหหล่อเดิมมาก ดูรอยหล่อดิ เนี่ยพี่ดูรอยหล่อดินะครับพ่อท่านคล้ายอ่ะที่เขาเรียกว่าหล่อเล็กไหมใช่ไหมใช่พิมพ์นี้ไหมที่เขาเรียกหล่อเล็กมีอุดกิ่งนะ เฮ้านะครับจัดไปพี่สามร้อยนะครับพ่อท่านคล้ายนะครับอาจจะเป็นเอ่อในชุดแบบหล่อเล็กอะไรของเขานะนะครับเอาไปเอาไปสามร้อยนี่นะครับพระดูง่ายด้วยนะครับพระแบบดูง่ายและได้เดิมอ่ะนะครับองค์นี้เป็นพ่อพิงค์นะครับพ่อพิงค์นะพี่นะนะครับ โอ้ชุดนี้แบบเนาะ จัดว่าเด็ดนะนะครับถือว่าเด็ดเลยล่ะดูเนื้อเนี่ยโอ้โหพี่พ่อพิงค์บางประกอบ นี่นะครับหลวงพ่อพิงค์นะครับ อ่าไพ่ตองนะครับหลวงพ่อพิงค์โอ้โหเนื้อแบบเครื่องเนื้อเทาดูง่าย เห็นไหมพี่นะครับเนื้อเทาดูง่ายนะครับพ่อพิงค์ ไพ่ตองสามร้อยบาท นะครับพ่อพิงค์นะพ่อพิงค์เอาไปสามร้อย พ่อพิงค์สามร้อยขุดสระองค์นี้ผมชอบตรงที่ว่าพระไม่หนามากด้วยเนี่ย เนี่ยพี่ดูการกดพิมพ์เดยพระไม่หนามากนะครับสำหรับขุดสระนะ เนี่ยพี่ดูเนื้อดินะครับพี่ดูเนื้อกุศาดิเป็น คือเรียกอะไรเป็นเนื้อโซนมวลสารนะนะครับเออเป็นเนื้อโซนมวลสารซึ่งไม่ไม่เหมือนแบบตัวถอดถอดหนาๆทั่วๆไปพี่นี่ครับแล้วร่องรอยเหนอะในการกดพิมพ์อะไรเงี้ยมันก็จะมีเห็นไหมเป็นรอยกระแจะรอยเหนอะ กุศาเล็กนะครับหลวงปู่เผือกพี่ สามร้อยบาท นะครับพี่พี่จ๋าสามร้อยผมว่าเป็นราคาที่แบบเอ่อพระบ้านๆมันก็ราคาแบบเนาะโอเคอะพี่นะครับแล้วไม่ใช่พระย่อยด้วยนะ นะครับแต่ว่าอาจจะลึกๆหน่อยนี่อย่างเงี้ยบางขุนพรหมเนี่ยรอยกระเทาะเนี่ย นี่พี่บางขุนพรหมนะอันนี้เป็นรอยกระเทาะ นะครับพี่พี่จ๋าพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมดูคาบได้เลยเนี่ย นะพี่พี่ลองดูคาบดิ นี่คือพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะพี่นะมีรอยกระเทาะเขาเรียกกระเทาะเดิมกระเทาะเก่ากระเทาะแห้งจากกรุ เนี่ยพระแบบนี้น่าเก็บนะครับดูโซนเนื้อได้เลยพี่ยังไงก็บางขุนพรหมนะครับพี่ลองดูโซนเนื้อได้เลย นะฮะโซนเนื้อของบางขุนพรหมนะครับแล้วเป็นพระที่ชัดเจนนะครับชัดเจนแจ่มแจ้ง สมเด็จบางขุนพรหมครับพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมนี่นะอาจจะมีรอยกระเทาะเดิมนะครับเอาไปสามร้อย สามร้อยแล้วก็องค์นี้นะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อราหูแต่ดูง่ายดีอะนะครับใช่ไม่ใช่หลวงปู่ใจวัดเสด็จไหมปรกนะครับใช่ไหมพี่เนี่ยดูดิ โอ้แห้งจริงพี่นะครับแห้งจริงเนื้อไม่กระพัดน่าจะเป็นของหลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่นะเป็นปรก สามร้อยบาทนะครับปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะ จัดไปพี่อีกสามร้อยนะครับปู่ใจวัดเสด็จ ปู่ใจวัดเสด็จแล้วก็องค์นี้เป็นเป็นพระคล้ายๆพระร่วงหลังริมมาพี่เป็นพระร่วงนั่งนะองค์เนี้ยเป็นพิมพ์พระร่วงนั่งเลยพี่นะครับเป็นเนื้อชินนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นพิมพ์พระร่วงนั่งเลยพี่นะครับอันนี้เน้นดูง่ายนะพี่จ๋านี่เน้นดูง่ายนะครับพระร่วงนั่งนะครับด้านหลังก็จะเป็นรอยลิ่มอ่ะนะครับรอยลิ่มแบบรอยลึกอะพี่นะครับรอยลิ่มแบบรอยลึกแบบเดิมๆนะเอา เอาสามร้อยนะครับพระร่วงนั่ง นะพิมพ์สมาธิพี่นะพระร่วงนั่งสามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็เหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรอ่ะนะครับโอ้โหเหรียญผิวแบบดูดิลุงลุงนะครับหลวงพ่อวัดดอนตัน นะครับอันนี้เขาเล่นกันไหมผมเคยได้มานะนะผมเคยได้มาไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่านะเนี่ยอย่างเงี้ยพี่นะแต่พระมันได้พระบ้านพี่เห็นไหม เนี่ยหลวงพ่อวัดดอนตันนะพี่นะครับหลวงพ่อวัดดอนตันครับพี่ เล่นกันไหมจ๊ะอ่าเล่นกันไหมจ๊ะปีสามแปดป่ะจังหวัดน่าน อันนี้พระสายเหนือนะเอาสามร้อย พ่อวัดดอนตันนะเผื่อท่านใดเขาเก็บเนาะอ่าเผื่อท่านใดเขาเก็บนะครับหลวงพ่อวัดดอนตันนะ นะครับแล้วก็พ่อปานนะพี่ดูพ่อปานเนี่ยผมได้เนี่ยดูเม่นเนี่ย นะไม่เหมือนทั่วไปครับอ่าไม่เหมือนทั่วไปพี่เป็นพระบ้านดูเม่นมีขาด้วยเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ย นี่ครับพ่อปานเนี่ยพี่ แล้วดูดิอุดเห็นไหมเป็นปูนเห็นไหมแล้วก็จะเป็นเม็ดมวลสาร อ่าเป็นปูนแล้วก็เป็นเม็ดมวลสารนะพี่ สวยนะ สวยได้ได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับองค์นี้เอาสามร้อยนะครับเพิ่งได้มาผมก็จัดเลยพี่ดูบัวดิเป็นเม็ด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 ผิวแห้งธรรมชาติมาก สามร้อยนะครับผมบอกแล้วไม่มีราคาอื่นนะครับราคาเดียวเลยนะครับจะได้ไม่งง นะครับอันนี้หลวงปู่ทวด อยู่ในกรอบขออนุญาตแกะ นะครับหลวงปู่ทวดอยู่ในกรอบขออนุญาตแกะ นะครับแกะให้โชว์แบบว่าให้ชมเลยพี่นะครับชัดๆนะจ๊ะพี่จ๋าชัดๆนะครับนี่ดูเนื้อดิ อันนี้พินัยกรรมไหมพี่อ่าอันนี้พินัยกรรมไหมพี่นะครับรู้เสียบแบบดูดินะครับเวลาเขาดึงออกมาไหมเนื้อจะมีเนื้อเกินปริออกมาจากด้านหลังนะครับนะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นที่ยื่นๆออกมาเห็นไหม นี่แล้วพี่ดูเนื้อนะ นะครับเนื้อที่เป็นก้อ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 นเลยพี่นะครับปู่ทวดเผื่อท่านใดรู้ที่พี่พิมพ์แบบสวยๆเลยนะเอาไปสามร้อย นะครับเดี๋ยวใส่กรอบให้ทีหลังนะครับไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท อันนี้ชีราชท่าเรือไหมพี่นะครับชีราชนี้ชีราชเก่าจริงนะครับพี่ดูพิมพ์ชีราชเนี่ย สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มเป็นอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบโพหรืออะไรเนี่ยนะครับอันนี้พระบ้านนะครับพี่นะครับทั่วไปแทบไม่พบไม่เจอเลยพี่ดูพิมพ์เดีย คมสวยเป็นธรรมชาตินี่หน้าตาติดแบบเขาเรียกติดแบบสวยอะพี่นะครับแล้วแหมมีกระท้อนนิดเดียวนะครับเก็บดูเนื้อเป็นชั้นเลย เห็นไหมเนื้อจะเป็นชั้นเลยนะ ชีราชท่าเรือเนาะดูดิหลังเป็นหลังรอยกาบหมาก หลังสวยมาก นะพี่พี่พระแบบนี้เขาเรียกว่าพระหลังสวยมากนะไม่ใช่พระธรรมดานะนะพี่พี่จ๋าไม่ใช่พระธรรมดานะเดี๋ยวดูดิสวยกิ๊บเลยเอาสามร้อยนะครับให้มาให้ราคาเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปหลากหลายราคานะครับชีราชท่าเรือพระสวยมากนะครับพระสวยจริงๆเนาะอยากให้พี่ๆได้ลองรับชมกันดูนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้จริงๆเป็นพระปิตาเป็นเม็ดเล็กๆครับพี่นะครับเป็นสายชลบุรีหรือเปล่านะครับเป็นพระปิตาผงคุกรักจุ่มรักดำครับพี่นะครับพระปิตาผงคุกรักจุ่มรักดำครับพี่ เห็นไหม เอา เอาสามร้อย อืมเอาสามร้อยบาทนะครับนี่จุ่มรักนะครับจุ่มรักเม็ดน้อยๆนะครับเม็ดน้อยคอยรักนะครับแล้วก็นางพญาครับพี่นะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรอ่ะอันนี้จะเป็นโลงทอไหมคุณคุณไหมนะครับเหมือนจะเป็นพิมพ์โลงทอนะนะครับพิมพ์ท่านคุ้นมากนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะน่าจะเป็นโลงทอพี่ นะครับพี่ๆเนี่ยท่านใดที่อยากได้โลงทอพี่ดูรอยกดจะเป็นเส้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 นด้านล่างเห็นไหมจะเป็นเส้นเส้นขนแมวเห็นไหมนะครับการกดพิมพ์ไงพี่นะการกดพิมพ์พระไงพี่นะครับเป็นเส้นขนแมวเลยนะ สวย และธรรมชาติ สามร้อยบาทนะครับโรงทอ โรงทอจัดไปครับพี่สามร้อยบาทนะครับโรงทอนะครับโรงทอแล้วก็ องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้ผมเชื่อว่านะครับหลายๆท่านมองออกอยู่แล้วนะครับองค์นี้บานเย็นครับพี่ปู่เอี่ยมนะครับแห้งแก๊กเลยแห้งจนฝุ่นขึ้นอ่ะนะครับบานเย็นปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆมองกันออกนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับบานเย็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ พิมพ์บานเย็นนะครับเอาสามร้อย ราคาแบบเรียกราคาไม่เคยเปลี่ยนแปลงพี่สามร้อยบาทนะครับราคาไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับเอ่อซุ้มกอนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับพี่พี่จ๋าซุ้มกอโอ้โหดูดูดิความเก่าอะนะครับโอ้โหไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยดูดิ ซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับดูง่ายๆครับพี่พระอาจจะผ่านการใช้มาบ้างนี่คือเนื้อโซนซุ้มกอจริงๆพี่นะครับนี่คือเนื้อโซนซุ้มกอจริงๆครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะ น่าไว้ใช้ ดูดิเนี่ยซุ้มกอ สามร้อยบาทนะครับ ใส่ถุงไว้เหมือนเดิมทุกรายการพี่นะครับทางเราใส่ถุงไว้เหมือนเดิมทุกรายการนะครับแล้วก็พระอ่าพระเลี่ยงนะพระเลี่ยงลำพูน อืมดูความเก่าเนี่ยพระหิ่งๆเนี่ยดูคราบเนี่ย เนี่ยดูคราบพระเลี่ยงเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าคราบเก่านะครับคราบเก่าเก็บจริงๆนะครับอ๋อเขาคราบเขาว่าเก่าเก็บจริงๆครับพี่สำหรับพระเลี่ยงลำพูนนะ เนื้อสวยมาก สามร้อยบาทนะครับพระเลี่ยงลำพูนโอ้โหพี่จ๋านะครับราคานี้นะไม่มีอีกแล้วนี่บ้านๆครับพี่นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับเป็นราคาแบบแบ่งกันแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นนางพิมพ์เล็กนะครับหลวงปู่ทิมครับพี่เนื้อผงพายกุมาร นะครับหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับเนื้อผงพายกุมารนะนะครับพิมพ์เล็ก เนื้อสุดเลยไหมด้านหลังยังมีรอยนิ้วมือดูดิดูบอลเนี่ยบอลทองบางๆนะครับเออบอลทองบางๆเลยนะ แกเอาจากกรอบเนี่ยพี่แนวให้พี่ๆได้รับชมกันแบบใกล้ๆนะ สามร้อยบาทนะครับ สุดจริงพี่พระชุดนี้นะครับโอ้โหพี่ราคาเดียวเลยอ่าราคาเดียวเลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระประจำวันนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนี่ พระหล่อโบราณครับพี่นะครับเป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะเป็นพิมพ์หล่อโบราณ นะพิมพ์นี้เป็นวันอะไรอ่ะดูรอยหล่อเดี๋ย ดูหูปิงเดี๋ย อันนี้พระแขวนพระใช้มานะครับ นี่ดูนี่นะครับนี่นี่เขาเรียกว่านะครับแล้วสไตล์แบบดิบๆบ้านๆนะครับเดิมๆเลยเอาไปสามร้อยครับพี่นะครับหลวงพ่อจงเหรียญหล่อ สามร้อยบาทนะครับเผื่อท่านใดอ่าอยากได้หรือชื่นชอบอยู่นะครับเราก็ได้สมเด็จมาหนึ่งองค์นะครับสมเด็จของเขาเป็นแบบสมเด็จแบบดูดิคาบแป้งนะพี่ดานับคาบแป้งการเซตตัวคาบน้ำปูนนะดูดิ นะครับคาบแป้งการเซตตัวและคาบน้ำปูนเนี่ยพี่นะครับนะขึ้นมาเป็นผลึกขึ้นมาเป็นชั้นเห็นไหมนะครับเม็ดมวลสารเดิมๆ เพิ่มเติมคือความเก่าครับพี่เห็นไหมดูดูความเก่าดูตรงเส้นซุ้ม นะครับนี่คือความเก่า ดูด้านหลัง เห็นไหมดูด้านหลังดูเม็ดมวลสารเนี่ย สวยพี่พระพระธรรมชาติเลยล่ะ สามร้อยบาทนะครับอืมสวยธรรมชาตินะครับ แบ่งปันกันนะครับสำหรับสมเด็จนะเอาสามร้อยนะครับแล้วก็วัดพลับวัดพลับองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาครับพี่นะครับเดี๋ยวลองดูวัดพลับองค์นี้เนี่ยดูโซนเนื้อเนี่ย นะครับดูโซนเนื้อเนี่ยนะครับผมดูเป็นวัดโค้งนะนะครับวัดพลับโรงกู่วัดโค้งครับพี่ นะครับพี่ดูเนื้อดิโอ้โหเวลาดูดิดูช่วงนี้เนี่ย นะครับเป็นไงนี่ดูเนื้อดูมวลสารด้านในเนื้อพระนะครับองค์นี้ใช้คำว่านะครับเน้นๆย้ำความชัดเจนพี่ในการวัดพลับกู่วัดโค้ง สามร้อยบาท นะวัดพระวัดโค้งนะ เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็ยอดขุนพลครับพี่องค์นี้เป็นยอดขุนพลเนื้อดินนะครับยอดขุนพลลพบุรีพี่นะครับยอดขุนพลลพบุรีนะครับน่าจะลงรักน้ำเกี้ยงที่พื้น เขาลงรักไว้พี่เห็นไหม มีคราบทองด้วย นะครับเนี่ยพี่สไตล์พระชาวบ้านเนี่ยเห็นไหมลงรักไว้และมีคราบทองด้วย นะครับนี่คือยอดขุนพลนะพี่นะลพบุรี นะเป็นพระยอดขุนพลที่มีความชัดเจนครับพี่และหน้าแขวนหน้าใช้พี่เห็นไหมธรรมชาติแบบนี้นะพี่นะเก๊ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเอ่อความเก่านะครับด้วยความเก่าด้วยอายุพระนะครับด้วยเนื้อดิน พี่นะเอาสามร้อยบาทนะครับยอดขุนพลลพบุรีนะครับเป็นเนื้อดินเนื้อชินเจอบ่อยนะครับเนื้อดินไม่ค่อยได้เจอนะครับแล้วก็เหรียญ สำหรับองค์นี้เป็นเหรียญครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่พี่เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นแท่งเลยพี่ดูเลยรุ่นรับเสด็จนะครับปีสามหกนะครับรับเสด็จตัวโค้ดนี่คมกิฟนะครับพี่พี่จ๋าโค้ดนี่คมกิฟหลวงพ่อคูณนะรับเสด็จครับพี่ ไหนจะพี่พี่จ๋ารับเสด็จจะพี่เจาะปิ้นเจาะเดิมผิวนี่แบบวีดวาร์ดเลยนะอ่าผิวนี่แบบวีดวาร์ดเลยนะเอาสามร้อย แบ่งเลยนะครับได้มาเท่าไหร่แบ่งให้เท่านั้น เอาไปสามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรครับพี่น้ำทองโอ้โหสวยๆเลยอะนะครับผมว่าน่าจะเป็นโซนของหลวงพ่อทบครับพี่นะครับพ่อทบเพชรบูรณ์ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นไหนนะเพราะว่าเราดูรุ่นไม่เป็นนะครับนะนะเรื่องรุ่นดูไม่เป็นนะครับแต่น้ำทองวิ่งงามมากครับพี่สำหรับองค์นี้นะนะครับน้ำทองตะบงตะไบนี่วิ่งงามๆเลยจ้ะพี่จ๋านะครับเอาไปสามร้อยบาท โอ้โหพ่อทบน้ำทองเดิมมาก สามร้อยบาทนะครับ น้ำทองเดิมๆนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นสองคองครับพี่นะครับองค์นี้ดูง่ายเลยสองคองในวัดระฆังฝากกุครับพี่นะพิมพ์ใหญ่เลยนี่ดูด้านหลังมีรอยนิ้วมือเหมือนแบบนะเป็นรอยคาบๆเห็นไหม นี่วัดระฆังฝากกุครับพี่สองคองนะ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัด ระฆังครับพี่ ดูด้านหลังเนี่ย สวยพี่พระได้เดิมเลยเนี่ยสองคองครับพี่ พระบ้านๆเลยพี่หิ่งๆเลยนะเอา เอาสามร้อย พระไม่หนาพี่วัดระฆังนะไม่หนา เอาไปสามร้อยบาท นะครับ สามร้อยบาทราคาเบาๆครับพี่นะครับสามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้จริงๆเป็นคะแนนนะนะครับเป็นสมเด็จคะแนนนะครับคะแนนแล้วหลัง เอ่อหลังเนี่ยสมเด็จโตครับพี่โอ้ผมเพิ่งเคยเจอเนี่ยนะครับนะชุดบ้านนี้นะดูเนื้อเนี่ย โอ้โหสวยมากผ้า เนี่ย นะครับผมได้มาซองเดิมๆซองเก่าๆของเขาเลยพี่ เอา คะแนนนะเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทเนี่ยดูดิดูเก็บไปเลยผมใส่ซองเดิมให้เลยนะครับมาแบบไหนไปแบบนั้นนะครับดูดิมาแบบไหนไปแบบนั้นครับพี่นะครับรายการสุดท้ายยังอ่ะสุดท้ายแล้วพี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับชุดบ้านนี้นะดูเนี่ย พิมพ์หลวงพ่อเงินเห็นไหมแล้วพิมพ์แบบนี้ไม่เจอทั่วไปเลยนะดูหน้าเนี่ย ลึกไหมดูดิเห็นไหมดูพิมพ์เห็นไหมดูลึกแล้วก็ดูคาบเบ้าเห็นไหมดำๆเห็นไหมเนี่ย นี่ตาพระอินทร์เนี่ย ที่เขาดูตามหนังสือนี่ตาเห็นไหมจะมีตรงนี้มันรูปดวงตาตาพระอินทร์เนี่ย จีวรแบบคูเลยนะสอดสวยเห็นไหมผิวแห้งเนี่ย นี่พระบ้านนะพี่ เนี่ยพี่พี่จ๋านี่คือพระบ้านนะครับไม่ใช่พระทั่วไปนะพี่ อมเขียวเลยเนื้อเห็นไหมเนื้อแห้งอมเขียว นี่ครับรอยช่อเดิม สามร้อย รายการสุดท้ายนะครับสวยมากพี่นิยมอ่ะ สามร้อยบาทนะครับองค์นี้ไม่มีมือรองเขาเรียกนิยม A สามร้อยบาทนะครับชุดแอบมาชุดพระบ้านก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนนะครับก็สายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ